สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะลัคนาธนู คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนมีนาคมนะคะ 2563 ชาวธนูเกิดตั้งแต่ 16 ธันวานะคะ ถึง 15 มกราดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ อย่างที่หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> เผื่อท่านใหม่ๆมาดูการอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวม หมอไม่ได้เจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งพิเศษ บางครั้งหมอบอกเลยนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับของท่านเลยก็ได้ แต่บางครั้งมันก็ตรงบ้าง แต่บางอย่างมันจะไม่ตรงก็มีนะคะ ผลลัพธ์ ดูเป็นเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อไปปรับเปลี่ยนความรักความสัมพันธ์คุณให้ดีขึ้นนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ทิ้งไป การอ่านไพ่เป็นการอ่านสลับกันก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมอย่างที่หมอบอก อาจจะเป็นคนรัก คนที่คุณมีปัญหา คนที่คุณคบ แฟนคุณก็ได้ที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นที่หมอจะอ่านไพ่ความรักนะคะ หมออยากบอกชาวธนูนิดนึงนะคะว่า ออกนอกเรื่องนิดนึง แต่มันเป็นการอธิษฐานในเรื่องความรักนั่นแหละค่ะ แต่ถ้ามีอะไรที่จะเตือนหมอก็จะพูดให้ฟังด้วยนะคะ10ดาบนะคะ ระวังการลงทุนร่วมหุ้นกับใคร ระวังโดนแทงข้างหลังนะคะ หมอบอกเลย4เหรียญนะคะ ชาวธนูต้องประหยัดต้องมัธยัสถ์นะคะ ช่วงนี้หมอว่าการเงินคุณอาจจะไหลออก ไม่ใช่คุณไม่มีตังค์นะคะ การค้าการขายคุณจะโอเคมากค่ะ คุณจะมั่นคงขึ้นเพียงแต่ประหยัดนิดนึงเพราะรายจ่ายคุณเยอะ และระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินทอง หรือไปร่วมทุนลงทุนกับใครอะไรประมาณนี้นะคะ พอจะโดนหลอกโดนแทงข้างหลังได้ โอเคมาเข้าเรื่องนะคะ ความรักของคุณชาวธนู10เหรียญ10ดาบ ความรักคุณตอนนี้เหนื่อยไหมคะ ชาวธนูเหมือนโดนแทงข้างหลังเลย หมอไม่เห็นไพ่จบแต่ประการใดหรอกนะคะ แต่เป็นไพ่ของความเหนื่อย โอเคบอกธาตุก่อนนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ชาววันพฤหัสก็มีนะคะ Wheel of Fortune นี้เป็นชาวพฤหัสนะคะ The Hermit ชาวราศีกันลัคนากัน อันที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง จำกัดจำขีไม่ต้องฟิกนะคะ คุณเหนื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์บางคน อาจจะจบนะคะ แต่บางคนยังไม่จบแค่พักเบรกอะค่ะ แล้วก็เป็น The Fool คือต่างมีอิสระนะคะ ความรักชาวธนูบางคนกล้าที่จะไปเผชิญโลกภายนอกแล้วค่ะ ถ้าเหนื่อยตรงนี้อยากจะก้าวออกมา เพราะว่าอยากเป็นอิสระไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเหนื่อย แต่ความสัมพันธ์หมอบอกไว้เลยนะคะ อย่ากอดรัดไว้นะสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญแปลว่าการกอดรัดในความรักความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะThe Hermit คือเงียบนิ่งนะคะ เพื่อมาไต่ตองมากกว่า อยู่ในช่วงที่ไต่ตองในความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อโชคชะตาหมอว่าคนที่คุณคบคนที่ผ่านมาจากดาวเสาร์นะคะ2ปีกว่าใช่ไหม ถ้าใครที่ยังคบกับคุณอยู่ แม้มีอุปสรรคแม้มีปัญหา ถ้ายังก้าวผ่านได้หมอว่าจะเป็นคู่ของคุณค่ะ แต่ถ้าใครไม่ใช่ต้องเข้าใจค่ะจะโดนรีไทร์ออกไปนะคะเนาะ มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะหมอมองว่ากับคนเก่านะคะใครที่รอคอยคนเก่าหมอว่ามีโอกาสที่คนเก่าจะได้กลับมานะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นโสดหมอบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะคะมีตัวเลือกมาให้เลือกเยอะ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะคะคนใหม่ก็มาอะไรอย่างเงี้ย คนใหม่ก็เจอคนเก่าก็อาจจะมานะคะ แต่หมอบอกว่าจะพัฒนาได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะให้มองดูเพื่อนฝูงนะคะในเฟซในไลน์เพื่อนในกลุ่มที่ทำงานก็ได้นะคะคน จำนวนนั้นอาจจะมีส่วนนะคะให้คุณได้พบรักนะคะเห็นไหม ถ้าใครที่มีปัญหานะคะหมอบอกว่าให้เคลียร์ให้คุยกันนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่ความรักของคุณจะกลับมามั่นคงเหมือนเดิมแต่ที่เหนื่อยก็ต้องถอยแล้วก็เบรกกันไปแต่ว่าหมอว่าไม่จบหรอกค่ะเพราะ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาหมุน ให้ได้พบเจอกันนะคะให้วนให้เวียน ในช่วงบางเวลาที่เหนื่อยหมอเข้าใจค่ะมันมีอุปสรรค แต่ถ้าเป็นความรักที่มั่นคงรักแท้ค่ะต้องกลับมาแล้วจะมั่นคงขึ้นกว่าเดิม แต่สำหรับท่านใดที่เป็นโสดจะมีคนมาให้คุณเลือกเยอะนะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเครียดกลุ้มก็อย่าคิดเยอะนะคะเพราะว่าเจ็ดถ้วยก็แปลว่าเครียดก็ได้หรือคิดเยอะคิดมากก็ได้ แต่บางท่านที่นิ่งเงียบกันไปนะคะไปคิดทบทวนในความรักความสัมพันธ์หมอว่าคุณยังจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เนาะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่เป็น The Fool ก้าวผ่านไปแล้วจากตรงนี้ไม่เอาแล้วนะคะคุณก็มีโอกาสได้พบเจอรักใหม่ที่ดีขึ้นนะคะมีโอกาสได้พัฒนาอาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะเพราะว่า Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาหมุนนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีธนูคะหมอขอดูนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะตกตำแหน่งความคิดและจิตใจนะคะเขายังอยากกลับมาหาคุณนะคะคนเก่า นะคะหรือคนคนนั้นคนคนนั้นแปลว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่คุณมีปัญหาอยู่นะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงคุณนะคะหมอรวมทั้งคนที่กำลังพบรักใหม่ หรือคนเก่าด้วยนะคะเขาคนนั้นคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนู เห็นไหมคะไนท์ถือถ้วยธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกเขาอยากจะกลับมาขอคืนดีนะคะเนี่ย คนเก่าๆนะคะมีโอกาสได้กลับมาขอคืนดีมาเริ่มต้นใหม่ๆนะคะเพียงแต่คุยกันดีๆนะคะแล้วเจ็บปวดอะไรก็ให้ลืมกันไปนะคะอะไรที่จุกจิกนะคะ ก็ปล่อยมากถ้าหวงมากนะคะก็ลองปล่อยให้เป็นอิสระต่อกันและกันนะคะหมอเชื่อว่าชาวธนูเป็นคนที่รักอิสระแล้วชอบให้อิสระกับแฟนมากกว่าคือให้เกียรติคู่ของเรานั่นเองนะคะ ขอไพ่เพิ่มนะคะคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับชาวธนูนะคะ 6ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ Victory นะคะ คู่ใดคนใดที่เคยดูแลเอาใจใส่ความรักดี ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ความคิดหรือความรักที่ดีๆให้หมอว่าคุณจะได้ ชัยชนะก็คราวนี้ค่ะ เขาจะกลับมารักคุณเห็นคุณเห็นค่า ถ้ากลับมาคราวนี้หมอว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ชาวธนูอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะหมออ่านรวมๆนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวธนูอีกคะHigh Priestess นะคะหมอว่า อาการอันใดที่อาจจะมีความรักที่เหนื่อยเพราะว่าหึงหวงหรือคิดเยอะคิดมากนะคะหรืออารมณ์ขึ้นๆลงๆก็ได้ในช่วงจังหวะหนึ่งนะคะเพราะ High Priestess แปลว่าราชินีพระจันทร์นะคะน้ำขึ้นน้ำลง ถ้าใครที่ไม่ได้ทำคือไม่ได้มีมือที่3เข้ามายุ่งนะคะก็ขอให้ลดอาการคิดเยอะคิดมากลดความระแวงกันลงนะคะหรือชาวธนูอาจจะมีเซนส์ใช้สัญชาตญาณนะคะ ในการรับรู้นะคะแต่ถ้าความรักใดที่ มีปัญหาเรื่องมือที่3นะคะหรือเจ็บปวดไปนะคะ มันก็จะได้รับอิสระนะคะแต่ไพ่เขาคิดยังไงต่อคะหมอขอไพ่เพิ่มนะคะเขาคิดยังไงกับชาวธนูลัคนาธนูคะ10เหรียญนะคะเขายังอยากมั่นคงกับคุณนะคะถ้าชาวธนูท่านใดที่คบกันมานานแล้วนะคะเขายังรักและคิดถึงเพราะว่าชาวธนูเติมเต็มให้เขานะคะ <laughs> หรือว่าชาวธนูมีตังก็ได้นะคะระวังนะคะแบบอาจจะเป็นสายเปย์หรือเปล่าหรือ เป็นความรักที่เติมเต็มให้ค่ะมันเต็มแล้วนะคะ10เหรียญ ขอไพ่เพิ่มค่ะเขาคิดยังไงกับชาวธนูอีกคะ6เหรียญเห็นไหมคะหมอมองว่าเขาอยากได้รับโอกาสนั้นๆนะคะความรัก ไพ่สำรับนี้เป็นความรักที่ ให้และได้รับพอๆกันนะคะไม่มีใครที่อยากเป็นผู้ให้ตลอดหรอกค่ะไม่ว่าให้ทั้งเงินให้ทั้งเวลาให้ทั้งคุณค่าให้เกียรติอะค่ะ มันต้องเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันความรักมันถึงยั่งยืนนะคะเขาอาจจะอยากได้โอกาสอยากขอโอกาสกับชาวธนูก็ได้นะคะ จง balance ความรักของคุณให้ดีนะคะ ราชินีถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ลดอาการจุกจิกจู้จี้ลงก็ได้นะคะหรือเขาคิดว่าคุณเย็นชาใส่เขานิ่งเงียบก็ได้นะคะขอไพ่เพิ่มนะคะเขาคิดยังไงกับชาวธนูอีกคะคนคนนั้น สามไม้เท้าเป็นการรอคอยข่าวสารจากคนไกลหรือพวกคุณสองคนอาจจะนิ่งเฉยใส่กันนะคะเขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจอยากมาขอโอกาสอยากขอคืนดีกับคุณนะคะหมอว่าชาวธนูใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณนำทางนะคะ ลองให้โอกาสดูนะคะถ้าเป็นคู่เราหมอว่ามีโอกาสที่กลับมาแล้วจะคืนดีและจะมั่นคงกว่าเดิมนะคะ สามไม้เท้าเป็นการรอคอยข่าวสารจากคนไกลก็ได้คนเก่าก็ได้นะคะ เขาอาจจะรอคอยข่าวสารจากเราอยู่ก็ได้นะคะ 5เหรียญนะคะ ไม่รู้ว่าชาวธนูนะคะลัคนาธนูกับคนรักของคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะ คู่ของคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือ หรือคุณก็ได้ที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องเงินทอง อาจจะมีส่วนนะคะบางท่านเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองหมอว่าเขาได้รู้แล้วว่าเขาเหงาเศร้าสร้อยมากเมื่อไม่มีชาวธนู หมอว่าเขาอยากจะกลับมาขอคืนดีขอโอกาส กลับมาคราวนี้เป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะไพ่ Victory แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความเติมเต็มเขารู้แล้วล่ะที่ห่างคุณออกไปเขาเหงาเขาเศร้าแค่ไหนหมอว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะพอตกตำแหน่งความคิดของคนรักของคุณก็เป็น6ถ้วยนะคะขออีก1ใบนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะแล้วไพ่7ไม้เท้ารอคอยออกมา เด็กถือไม้เท้าเป็นการเดินทางหรือการสื่อสารค่ะเขาอยากสื่อสารอยากติดต่อกับคุณนะคะหรือการเดินทางก็ได้ถ้าใครมีความรักอยู่ไกลนะคะ อาจจะมีการเดินทางหรือข่าวสารนะคะ7ไม้เท้าแปล7เหรียญนี้7ก็คือดาวเสาร์ค่ะดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อยแต่ผลของมัน ดาวเสาร์นะเหนื่อยก็จริงนะคะแต่ มันให้ผลนะคะในทางที่ดีถ้าเป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะคะจะกลับมาเพราะผลแห่งการเหน็ดเหนื่อยเห็นไหมปลูกแอปเปิลนะคะแอปเปิลเขียวเมื่อปลูกต้นไม้นะคะกว่ามันจะเติบโตได้เห็นไหมเก็บเกี่ยวกินมันต้องรอผลนะคะเมื่ออะไรที่เราทำไปดีแล้วเขาจะเห็นคุณเห็นค่าชาวธนูจะกลับมาค่ะเขาอยากกลับมานะคะชาวธนูโอเค โอ้ไพ่ดีนะคะเนี่ยชาวธนูเป็นโอกาสดีเนาะดาวเสาร์ท่านก็จะย้ายออกแล้วมีนาเนี่ยค่ะ โอเค ขอดูคนโสดบ้างนะคะทีนี้ขอดูคนโสดบ้าง คนโสดนะคะจะได้พบเจอรักใหม่ที่พัฒนาได้ขอคุณนะคะเพียงแต่เป็น The Fool The Fool คือกล้านะคะ คนเราไม่มีใครทุกข์ไปได้ตลอดหรอกค่ะและไม่มีใครที่จะผิดหวังไปได้ตลอดค่ะดาวพฤหัสก็โคจรแล้วนะคะหมอมองว่าเป็นโอกาสดีคุณจะได้พบเจอคู่ของคุณนะคะ The Fool ขอให้คุณกล้านะคะที่จะลองนะคะลองคบลองคุยเปิดใจนะคะคุณมีโอกาสนะคะ1เหรียญเป็นความรักที่พัฒนาได้นะคะเป็นสีไม้เท้านะคะอาจจะเจอจากสายงานสายเพื่อนนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะนะคะ ทีนี้หมอขอดูคนโสดนะคะสัก6ใบ ขอดูคนโสดนะคะ ขอดูไพ่คนโสดนะคะ The Sun นะคะโอ้โหคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหรือคนใหม่ๆนะคะ คน9เหรียญนะคะหมอขออ่านไพ่รวดเดียวนะคะคนโสดขอไพ่6ใบ คิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไนท์ถือถ้วย The Lover โอ้ ว้าว โอเค คนโสดคะ คนโสด คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่หมอพูดไปคนเก่าๆก็อาจจะกลับมา คนใหม่ก็เช่นกันนะคะ คุณมีโอกาส The Sun 9 เหรียญ คนโสดคะ จากประสบการณ์ที่คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับบางอย่างมาแล้ว คุณสามารถเดินออกมา คุณอยู่คนเดียวได้ คุณมีคุณค่าในตัวเอง คุณมีพลัง ในเมื่อคุณมีความสุข นะคะ 9 เหรียญใครก็รู้ว่าโสดสวยและรวยมาก เราจะมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจกามเทพนะคะ เห็นไหมเขาจะจับมือให้คุณพบรักใหม่ที่ดีนะคะอาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็อันนี้ก็ธาตุไฟเหมือนกันนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะพบรักจากการเดินทางหรือจากสายเพื่อนก็ได้นะคะ คนทางไกลก็ได้นะคะ มีโอกาสต่างประเทศก็ได้นะคะ นะคะ เห็นไหมกามเทพแผงสอนแล้วนะคะ ใครที่รอความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอความรักใหม่ที่ดีนะคะ หมอยินดีด้วยนะคะ แต่มีโอกาสที่คนเก่านะคะ ก็จะกลับมาขอนะคะ ขอโอกาสได้ด้วยนะคะ อย่าใส่ใจแต่การงานการเงินอย่างเดียวนะคะ ชาวธนูเปิดใจบ้างนะคะ เพราะว่าพวกคิงถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คือคุณอาจจะใส่ใจเรื่องการเงินการงานเป็นพิเศษก็ได้ การเงินการงานคุณอาจจะดีขึ้นนะคะ เพียงแต่คุณรายจ่ายนะคะ ให้ดี เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะจ่ายเยอะเท่านั้นเอง การเงินยังดีอยู่นะคะ ใส่ใจความรักเปิดใจนิดนึงนะคะ คุณอาจจะยังมีความสุขกับการอยู่คนเดียวกับงานกับเงินก็ได้ แต่หารู้ไหมว่าความรักของคุณก็กำลังเดินทางมานะคะ ขอให้คุณเปิดใจบ้างนะคะ ใส่ใจนะคะ คุณจะพบเจอความรัก โอเค หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวธนูกับความรัก คนรักของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธนู นะคะ มี กับคนรักของเขาจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์จนกว่าหมอจะทำคลิปใหม่นะคะ เดือนมีนา ไพ่เนี้ยไม่จำเป็นต้องมีนาก็ได้นะคะ มันอาจจะกระโดดไปได้ถึง3และ4เดือนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ความรักชาวธนูจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้านะคะ ขอไพ่ช่วยตอบนะคะ 2ไม้เท้านะคะ เป็นการปลูกต้นรักร่วมกันกับคนรัก หรือไม่ คุณอาจจะพบรักจากถ้าคนโสดนะคะ สายเพื่อน สายโลกออนไลน์นะคะ เพื่อนที่ทำงาน แต่แน่นอนละค่ะ กำลังปลูกต้นรักอาจจะมาทางเพื่อนก็ได้นะคะ ดูนะคะ เพื่อน ใครที่มีเพื่อนอาจจะแอบชอบเราอยู่ก็ได้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธนูกับคนรักของเขาจะเป็นยังไง The Magician นะคะ คุณเอาอยู่นะคะ The Magician นะคะ มีครบหมดเลย ทั้งน้ำถ้วยคทานะคะ แล้วก็ เหรียญนะคะ ความรักของคุณอยู่ที่คุณนะคะ จะจัดสรร8แล้วค่ะ เป็น Infinity เห็นไหมคะ คุณเอาอยู่ค่ะ คุณสามารถจัดการความรักของคุณได้นะคะ คุณลองขอพรดูนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่ดี แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธนูความรักจะเป็นยังไงนะคะ The Sun ว้าว ชาวธนูได้ไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ตกตำแหน่งใบแรกของคุณนะคะ มันแปลได้ด้วยว่าคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ ชาวธนูดูแลร่างกายดีๆนะคะ นะคะ ควีนถือเหรียญแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวธนูคนรักจะเป็นยังไงควีนถือดาบ เด็กถือไม้เท้า จัสติก อย่าบล็อกกันไปนะคะ <laughs> เนาะ ห้าไม้เท้า สองเหรียญ ขอไพ่เพิ่มค่ะ เด็กดาบ หกเหรียญ โอเคหมอจะอ่านไพ่แบบนี้นะคะหมอจะอ่านไพ่ จะอ่านให้กว้างๆเข้าไว้แล้วอ่านหลายกลุ่มนะคะบางคนนะคะบล็อกการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ <laughs> นะคะบล็อกการสื่อสารไม่ติดต่อไม่คุยนะคะแต่อยากบอกให้รู้ว่าคนเก่าของคุณอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ อะไรที่มันจุกจิกจู้จี้นะคะวุ่นวายนะคะด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือการขัดแย้งเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆนะคะ เดิมๆนะคะหมอบอกไว้เลยนะคะพวกนี้คือทะเลาะกันถ้าคู่รักของใครที่มีปัญหาหรือยังไม่มีนะคะก็ดูไว้นะคะคุณอย่าทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆนะคะเรื่องคิดเยอะคิดมากคิดมายพวกนี้นะคะทิ้งไปเนาะความรักยังจะวนเวียนกลับมานะคะไม่ได้จบไม่ได้เลิกกันเนาะสำหรับบางคู่นะคะสำหรับคนใหม่มีโอกาสได้พบเจอความรักนะคะ มีคนธาตุเหรียญนะคะธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกร ราศีตุลนะคะ ราศีตุลนะคะ ขึ้นมาเด็กถือไม้เท้าก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุน้ำก็มานะคะ ความรักนี้มันต้อง balance นะคะมันต้องเท่าเทียมความรักที่หมอพูดไปแล้วนะคะมีการให้และได้รับพอๆกันนะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้า10ดาบขึ้นมาถ้าใครที่อยากหย่านะคะจะติด อาจจะได้หย่าก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะได้แบ่งสมบัติกันนะคะด้วยดีก็ได้แต่ถ้าความรักหมอว่ายังวนเวียนกลับมาค่ะยังไม่ได้เลิกกันพวกคุณสองคนยังเป็นคู่กันค่ะถ้าทะเลาะกันเรื่องจุกจิกจู้จี้ก็ซาซาลงนะคะ โอเคที่หมอพูดไปความรักยังดีนะคะ ถ้านิ่งเฉยต่อกันนะคะไพ่ตกตำแหน่งของแก้ไขปัญหาก็คือคุยกันให้มากนะคะอธิบายคุยกันภาษาดอกไม้นะคะอย่ามีอีโก้ต่อกันเนาะ นะคะ ไพ่ของคุณยังดีอยู่เลยค่ะ โอเคหมอขอไพ่แนะนำให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ขอไพ่แนะนำให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ไพ่ของคุณยังโอเคยังดีอยู่นะคะชาวธนูเป็นเดือนที่ดีของคุณเลยค่ะในเดือนมีนาคม ขอไพ่แนะนำให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไง นะคะ โอเค ขอไพ่แนะนำให้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงในด้านความรักความสัมพันธ์ 6ถ้วยออกมานะคะ 3เหรียญ อ่ะฮะ โอ้ 1ถ้วย ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็น The Sun ค่ะชาวธนู หมอไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่ไพ่หมอออกมาดีมากเลยค่ะ ชาวธนูในเดือนมีนาคมนะคะ คนที่เป็นความรักที่มีปัญหาคาราคาซังหรืออะไรนะคะ จะได้กลับมาใครที่รอคอยคนเก่าส่วนใครนะคะ The Sun ที่รอความรักครั้งใหม่ คุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะคะ มีธาตุดินนะคะกันอย่าสนใจแต่เรื่องการเงินการงานนะคะ ชาวธนูนะคะ เปิดใจให้ความรักบ้างคนใหม่ๆจะเข้ามานะคะ ที่หมออ่านไพ่มาทั้งหมดนะคะ คนเก่าก็จะกลับมาขอโอกาสขอคืนดี คือ The Sun นะคะคือไพ่แนะนำว่าดีมากนะคะ คุณจะได้หัวใจใครสักคนเหมือนกันนะคะ ความรักของคุณยังสมบูรณ์ดีค่ะ แข็งแรงดีด้วยค่ะ ถ้าทะเลาะกันไปก็จะได้กลับมาคืนดีกันค่ะ ชาวธนู โอเค ขอบคุณนะคะ ชาวธนูลัคนาธนูเป็นเดือนที่ดีของคุณในมีนาคมนี้ค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรักในทุกๆด้านนะคะ แล้วขอให้คุณมีโชคมีลาภด้วยนะคะ เพราะว่า1เหรียญนะคะ โอเค เลขเด่นของคุณนะคะมี3เหรียญนะคะ มี4นะคะ3 4เลขที่บ้านก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ